โอเคครับพี่ผมพร้อมแล้วแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับเนี่ยถ้าเองออกไปเองต้องมั่นใจนะว่าเองออกไปแล้วเองจะรอดกลับมาได้ไม่มีใครจะคอยช่วยเองนะเว้ยข้าก็ไม่ไปเสี่ยงด้วยหรอกข้าจะรีบปิดประตูเลยถ้าเองออกไปแล้วทำไมถึงใจจืดใจดำได้ขนาดนี้ว่าไงนะเปล่าพี่เปล่าครับ ได้เดี๋ยวผมไปล่อให้โอเคใช่ไหมผมก็ยังขี่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะเปิดประตูให้ด้วยพี่ ข้ารออยู่ด้านหน้านะแต่ถ้าเกิดมีอะไรไม่ชอบมาพากลข้าหนีเลยนะโอเคครับพี่ไปแล้วฮะตรงนี้เป็นเขื่อนกั้นน้ำใช่ไหมที่เขาบอกว่าปลาตัวใหญ่ๆเข้ามาไม่ได้อะคงจะจริงสินะเอาแล้วนี่ใครเนี่ย เด็กๆออกมากันได้ไง ว่าแต่ไอ้ยักษ์เนี่ยมาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เราก็ลงน้ำได้ไม่นานด้วยสิ โอ้โห นั่นไงชัดเลย มันกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ สงสัยว่ามันกำลังหาอาหารกินอยู่หรือเปล่าเอาละ มันมาหรือยังเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยโอ้โห มาแล้วตัวสีแดงมาเลยเชียวโอ้โห สวยแล้วฮะโอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้เอาไงดีอะ ตัวนี้เป็นปลากระโดดใช่ไหมเฮ้ย โหเกือบไปแล้วนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย มีตัวอะไรบางอย่างกำลังกัดมันอยู่สงสัยจะเป็นบาริโอนิกใช่ไหมเอาละ มันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอเคโดดได้อยู่ มันตามมาสงสัยมันจะสนใจเราเนี่ยปลาตัวเบ้อเร่อเลยอะเข้ามาอยู่ในที่นี้ได้ไงเนี่ย ใครมันทำหลุดเข้ามากันเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วโคตรสวยเฮ้ยโอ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 ้ยอะไรอะ ปลาเราแม่งสะเทินน้ำสะเทินบกมาก เอาละเอาละมันยังตามอยู่ใช่ไหมเราต้องพุดเดียวแล้วก็โผล่เข้าไปเลยเฮ้ยตามมาเร็วเฮ้ย โอเคตามออกมาแล้วตามออกมาแล้วมันตามออกมาแล้วปิดประตูให้หน่อยใครก็ได้ ตรงนี้ใช่ไหมโอเคมันออกมาตรงนี้แล้วปล่อยมัน เฮ้ย อย่ามายุ่งกับพี่เลยให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะอย่างนี้ไม่มีคนปิดประตูเราต้องล่อไปไกลก่อนฮะ เราต้องล่อไปไกลก่อน น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้น้ำตื้นมันอาจจะว่ายว่ายติดโอเคปล่อยมันอยู่ตรงนี้แหละเราไปดีกว่าฮะ ไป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 มันคงตามไม่ทันแล้วล่ะเอาละเอาละปิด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  ปิดไอโอเค เรียบร้อยโอ้โห อันตราย เหลือขนานับ ไปเจ้าปลา ปลากระเบนโคตรเท่บินบนบกได้ด้วยพี่ครับผมมาแล้วเจ๋งมากเลยทำได้ยังไงเนี่ยก็ผมก็ขี่มั่วๆแหละเอ็งขี่คล่องมากเลยกว่าพวกพี่อีกนะเนี่ยอยู่ที่นี่มาตั้งนานไม่เห็นใครขี่อะไรดีแบบเอ็งเลยจริงเหรอฮะนี่คนเริ่มออกมาเหรอครับรู้งานกันมากเลยโอ้โห พอไอ้ตัวนั้นออกไปแล้วดิกลับเข้ามากันอย่างไว เออน่าเอ็งอย่าไปสนใจเลยขอบใจเอ็งมากไปเข้าไปในหมู่บ้านเดี๋ยวไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านก่อนทีนี้เอ็งก็ไปหาหัวหน้าหมู่บ้านบอกเขาด้วยว่าเอ็งทำสำเร็จแล้วขอบใจเอ็งมากเลยที่มาช่วยเราเอ็งจะมาอยู่หมู่บ้านเราใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่แต่ยังไงเนี่ยผมได้ช่วยก็ดีใจแล้วครับขอบใจเอ็งมากเลยนะหัวหน้าหมู่บ้านครับเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับสิ่งที่ฝากให้ผมไปทำครับผมจัดการให้เรียบร้อยนะฮะไอตัวโมซาอะไรนั่นผมลอกไปแล้วสุดยอดไปเลยนะข้าไม่เคยเห็นใครใจดีเท่าเอ็งเลยโอเคละคราวนี้เองก็มาอยู่ที่หมู่บ้านเราได้เลยเจ้าจิมมี่ใช่ไหมเขาคงไม่เป็นพิษเป็นภัยอันตรายกับเราหรอกเราบอกความจริงไปเลยดีกว่าผมมีความจริงจะบอกครับผมความจริงอะไรวะคือผมมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งครับเฮ้ยเอ็งเป็นคาบาวหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คาบาวนะฮะผมเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ว่าผมกำลังเดินทางตามหาเบาะแสของพวกกลุ่มคนบ้าบนภูเขาครับที่มันหายตัวไปไม่ทราบว่าคุณสวิมจะรู้จักไหมฮะพวกกลุ่มคนบ้าพวกนี้ข้าก็รู้อยู่แต่ว่ามันหายไปอะเหรอใช่ครับผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอะก็เลยมาตามหาดูแล้วปรากฏว่าเราก็เจอหมู่บ้านของคุณนะครับหมู่บ้านเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแบบนั้นหรอกเพราะว่าเราออกไปไม่ได้ก็อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละพวกเราโดนโมซาทำพิษน่ะยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้บอกก่อนอ๋อไม่เป็นไรหรอกว่าแต่หมู่บ้านเจ้าชื่อหมู่บ้านอะไรล่ะหมู่บ้านของพวกเราไม่ได้ตั้งชื่อครับแต่เป็นกลุ่มคนอพยพถ้าไม่รังเกียจเนี่ยเรามาเป็นพันธมิตรกันไหมฮะเอ็งพูดจริงเหรอเนี่ยอยากให้เราไปเป็นพันธมิตรกันเหรอข้าก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่พอดีเลยนะหลังจากมีโมซามาเราทำอะไรเองไม่ได้เราก็ต้องพึ่งคนอื่นอยู่ดี ดีเหมือนกันงั้นข้าตอบตกลงตกลงเหรอฮะขอบคุณมากเลยครับอย่างนี้ผมจะได้กลับไปบอกผู้ว่าครับว่าเรามีพันธมิตรเพิ่มอีกแล้วจริงๆแล้วผมมีหมู่บ้านถึง2หมู่บ้านเลยฮะเฮ้ยโอ้โหได้ข้าเจอแจ็คพอตแล้วดีละที่แกให้ข้าเป็นพันธมิตรด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้แกเป็นพันธมิตรสงสัยจะอยู่ยากเลยนะอ๋อไม่ถึงขนาดนั้นแหละครับพูดเกินไปนะผมไม่ได้ปล้นสะดมใครทั้งนั้นแหละฮะผมอยู่ด้วยตัวของหมู่บ้านพวกผมเองครับผมยินดีได้รู้จักนะสำหรับเจ้าก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านนั้นละกันได้ฮะยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปรายงานผู้ว่าก่อนนะครับขอบคุณมากนะฮะที่ให้การช่วยเหลือขอบคุณเจ้าเหมือนกันโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมเตรียมตัวแล้วนะฮะมีอะไรก็บอกให้ช่วยได้ตลอดเลยนะแต่ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากจะมาเยี่ยมข้าให้มากันเองนะข้าคงไม่ได้เข้าไปหาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าข้าว่ายน้ำอย่างเดียวข้าไม่ค่อยขึ้นไปบนบกไม่ค่อยถูกกับบนบกนะไม่เป็นไรฮะผมพอเข้าใจอยู่ครับที่นี่มีแต่คนว่ายน้ำทั้งนั้นเลยแล้วถ้าเกิดว่าอยากขี่แจ็คกับโรสเมื่อไหร่ก็กลับมาขี่ได้ทุกเมื่อเลยนะจะยืมก็บอกแล้วกันโอเคฮะไม่เป็นไรครับผมมีม้าฮะมีม้าด้วยเหรอเอ็งขี่ม้าเหรอเนี่ยใช่ครับผมทำไมตกใจขนาดนั้นโอ้ยคนขี่ม้าน้อยสมัยนี้คนไม่ค่อยมีขี่ม้ากันแล้วจริงเหรอฮะงั้นผมก็เท่สิครับโอเคครับผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวกลับก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับได้โชคดีขอบใจมากแล้ววันหลังมากินเลี้ยงนะได้ครับผมไม่มีปัญหาเอาละเจ้านิน หูนินโหดจริงๆน่าอะไรฮะ งูเหรอครับงูมันไปกัดนินเหรอนินทำอะไรเนี่ย งูเหรอนะอะไรวะงงจริงๆอ๋องูเอาละรอนานไหมนินเฮ้ยเป็นห่วงจริงๆเลยนึกว่าจะเป็นอะไรไปซะแล้วโอ้จัดการงูซะหนึ่งตัวเท่มา เอาละได้เวลาไปละพวกเราเฮ้ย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 เผ่าม่วงเผ่าม่วงเผ่าม่วงเอา เฮ้ยแต่พวกนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่ามันเข้าไปในเผ่านักดำน้ำไม่ได้โอเคเผ่าม่วงเผ่าม่วง เฮ้ยปืนปืนเรียบร้อยแจ่มมากเจ้านินเอ๊พวกด้วงพวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ยนินสวยละเราโมซามาไว้ตรงนี้แล้วเราจะข้ามกลับไปยังไงเนี่ยขามาได้ขากลับกลับไม่ได้นะเว้ยตรงนี้นี่โมซาอยู่นะโอ้โห อย่างกะลอนี่แกรอข้าเหรอเนี่ยเจ้าโมซาโอ้โห โอ้ โมซาเอ้ยแกคิดว่าแกจะ กัดพวกเราได้จริงๆเหรอเรามีม้า เฮ้ยไหวไหมเนี่ยนิน เอาให้ถึงตรงนู้นได้ปะคิดดีๆนะนินเราต้องเสี่ยงอะหรือว่าเราจะไปว่ายน้ำตรงนู้นดีเราว่ายไกลได้ไหมเราลองเลาะขอบจากด้านหลังตรงนี้เพื่อจะไปข้ามฝั่งนู้นโอเคนินโอ้งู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 เฮ้ยจระเข้เผ่าม่วงแถวนี้เผ่าม่วงอยู่ด้วยมีเผ่าม่วงอยู่จริงๆฮะเอาละครับอุ้ยเฮ้ยอะไรของพวกเองวะเนี่ยเอาละ
เฮ้ยพวกมันมาใครวะเนี่ย
เฮ้ยม้าเจ้านินเจ้านินมานี่เจ้านินหนีไปไหนเจ้านินมานี่มานี่จะไปไหนอะเฮ้ยพวกมันเป็นใครวะเนี่ย ไปเร็วนิน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันต้องมีเผ่าม่วงอยู่แถวนี้แน่เลยอะเอ้ยนั่นไงนิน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 เร็วเร็วหลบนินอย่าให้มันยิงโดนมันยิงยาสลบไอ้พวกนี้ยิงยาสลบ จัดการมันนิน เรียบร้อยโอเคสวยมากนินไปดีกว่าฉันว่าบรรยากาศมันชักแปลกๆแล้วไม่ดีแล้วนะเราเจองานหนักแน่หมู่บ้านนักดำน้ำจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอเคเอาล่ะเจ้านินตรงนี้คงเป็นทางที่แคบที่สุดหรือเปล่า เฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยแมงมุมเฮ้ยนินเอ้ยทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยขอบใจมากแล้วที่แกว่ายน้ำเป็นเนี่ยถ้าแกว่ายน้ำไม่เป็นนี่แย่เลยนะนินโอเคขึ้นละไปกลับหมู่บ้านกันเถอะนี่แกเป็นม้าที่สุดยอดมากเลยนะนอกจากวิ่งบนบกแล้วยังวิ่งทางวิบากได้อีกอะไรมันจะเทพขนาดนี้ เป็นม้าที่ไปธรรมดาจริงๆเลยนะ โอ้โห สารพัดประโยชน์ฉันสงสัยจริงๆว่าเจ้านายเก่าแกได้เลี้ยงแกมายังไงมาดูกันว่าไอ้ <laughs> นินข้างหลัง raptor มันตามแกไม่ทันว่ะ มาดูกันซิว่ามันจะตามแกทันไหม ไอสัตว์ร้ายตัวนั้นอ้าวมันเลิกตามซะแล้วสงสัยถอดใจคนที่หมู่บ้านเป็นยังไงบ้างเนี่ย พี่กาดครับ
เฮ้ยใครอะ
ผมจิมมี่ฮะกลับมาแล้วครับผม
โอ้ไปตั้งแต่เช้าเพิ่งกลับมานี่นะมาทำไมตอนเย็นน่ะนึกว่าจะมาพรุ่งนี้เปิดประตูเองเลย
โอเคพี่เปิดเองอยู่แล้วแหละไม่เคยมีใครจะเปิดให้ผม
เฮ้ยข้านึกว่าเองจะไม่มาแล้วนะเนี่ย
มาดิพี่เอาฝากเจ้านินด้วยครับไว้ตรงนี้ยังไงวันนี้มันช่วยผมได้เยอะมากฮึบ เคนินแจ่มมากเลย เฮ้ยเก็บปิดประตู เรียบร้อย
โอ้ยนึกว่าจะไม่มาแล้วไงก็คิดว่าจะล็อกก่อนไปเลยไม่ต้องให้ใครเข้ากันพอดี
แม่พี่พูดเป็นเล่นพี่นี่โอเคทุกคนยังอยู่กันครบโอเค
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ
ครับท่านผู้ว่าพอดีว่าผมไปได้พันธมิตรมาเพิ่มครับ
พูดเป็นเล่นนะเอ็งไปแต่ตอนเช้าเลยนะเอ็งกลับมาเอ็งบอกเอ็งมีพันธมิตร
ใช่แล้วฮะแถมผมยังได้ขี่พวกปลากระเบนด้วย
ปลากระเบนไม่ธรรมดานะเนี่ยปกติเราขี่แต่พวกเรืออะไรพวกนี้แกสามารถขี่สัตว์น้ำได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเจ้าจิมมี่เอ้ย
ใช่ฮะเผ่านี้เป็นเผ่าดำน้ำครับผมว่าอนาคตเนี่ยเราต้องรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ผมอยากให้ทุกคนเป็นปึกแผ่นครับผมก่อนที่ผมจะไปเจอหัวหน้าของผมหัวหน้าของผมจะต้องภูมิใจในเรื่องนี้แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นก็วันหลังให้เขามารู้จักเราสิ
คงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาว่ายน้ำกันอย่างเดียวฮะเขาไม่ชอบเดินขึ้นมาบนบกครับผม
แม่แย่เลยนะไม่เป็นไรยังไงก็ฝากเองเป็นคนดูแลคอยเชื่อมมิตรสัมพันธ์ระหว่างเผ่าด้วยละกันตอนนี้เราก็มีทั้งหมด3กลุ่มแล้วถ้ามีเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็ยิ่งแข็งแกร่งและก็ปราศจากศัตรู
ใช่ฮะผมก็คิดแบบนั้นแหละครับผมแต่ก่อนจะกลับมาเนี่ยผมไปเจอเผ่าสีม่วงสิครับ
ฮะเผ่าสีม่วงเหรอ
ใช่ฮะเผ่าสีม่วงผู้ว่ารู้จักเหรอครับ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะมันเป็นใครอ่ะ
โอ้โหผู้ว่าไม่รู้จักแล้วจะตกใจทำไมฮะ
ข้าก็กลัวไงกลัวมันจะมาทำร้ายหมู่บ้านของเรา
เฮ้ยมันเป็นเผ่ายิงยาสลบครับพวกนี้เนี่ยอันตรายมากถ้าเกิดว่ามันเจอหมู่บ้านเราเนี่ยแย่แน่เลยแถมตอนนี้เรามีเพื่อนมากขึ้นเราก็ต้องคอยดูแลเขาด้วยนะครับไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแค่บอกว่าเป็นเพื่อนกันเฉย
ๆจริงด้วยสินะเอ็งไงทหารมือเอกของเรา
ครับผมไม่ทำให้ผิดพลาดแน่นอนฮะถ้าอย่างนั้นก็มีเรื่องแค่นี้แหละครับผมไปแล้วฮะ
โอเคโอเค
โอเคนอนดีกว่าฮะเฮ้ยดึกดื่นแล้วนะครับวันนี้ได้เวลานอนหัวหน้าต้องภูมิใจในตัวเราแน่ โอเคครับชาวไม่มีชื่อและคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เป็นชาวไม่มีชื่อด้วยกันเนี่ยอย่าลืมกดนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวกำลังเข้มข้นเรื่องราวเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่เรามีพรรคพวกถึง3เผ่ากันแล้วนะครับผมในตอนต่อไปเนี่ยจะพบเจอกับอะไรจะดีจะสนุกจะมันจะฮาจะตลกแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ